จับผิดไม่จบ หาว่าโรเซ่ซุ่มแอบเดทชาอึนอูล่าสุดงัดหลักฐานมาแชร์ กระแสจับผิดไม่จบจริงๆสำหรับคู่ของสองซุปตาฮันยูโรเซ่แบล็คพิงค์และชาอึนอูพระเอกสุดหล่อเบ้าหน้าพระเจ้าปั้นหลังโซเชียลเกาหลีมีคนจับตาว่าโรเซ่กับชาอึนอูกำลังคบหากันด้วยการจับภาพของทั้งคู่มาเปรียบเทียบกันว่าอยู่ในสถานที่เดียวกันบ่อยๆ จนน่าสงสัย พอมีประเด็นนี้ออกมาชาวเน็ตก็เสียงแตกแบ่งฝั่งชัดเจนเป็นสองทางทั้งคนที่ยินดีหากทั้งคู่คบหากันจริงแต่บางคนก็ไม่ยอมรับทำใจไม่ได้ อย่างไรก็ตามมีคนออกมาชี้แจงว่า ภาพดังกล่าวเป็นเพียงภาพที่แสดงให้เห็นว่าไอดอลทั้งสองเข้าร่วมงานของเซนต์ลอรอนเท่านั้น โดยโรเซ่ไปวันที่ 3 แล้วคนดังคนอื่นๆ ไปวันที่ 4 หยุดยัดเยียดความสัมพันธ์กับพวกเขา